คุณเคยลองจินตนาการไปถึงดวงดาวนอกกาแล็กซี่ไหมฮะ ดวงดาวที่อาจจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ และคุณเคยจินตนาการต่อไปอีกไหมว่า สภาพแวดล้อมหรือว่าธรรมชาติจะคล้ายคลึงกับโลกของเราสักเพียงใด คงเป็นเรื่องที่อธิบายและจินตนาการยากสักหน่อยฮะ หากไม่มีภาพประกอบในหลายประเทศเนี่ยยังคงมีสถานที่ซึ่งธรรมชาติสร้างสรรค์ไว้อย่างลงตัวฮะ งดงามและแปลกตาราวกับว่าหลุดออกมาจากจินตนาการ หรือใช้เป็นฉากหนังในภาพยนตร์แนวกู้อวกาศได้เลย มีที่ไหนที่น่าสนใจกันบ้าง วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปรับชมกันฮะ อันดับที่ 10 น้ำพุร้อนฟลายไกเซอร์ หากคุณเคยเห็นหินหลากสีจากที่อื่น เราเชื่อว่าคุณจะต้องประหลาดใจกับหินสีรุ้งของที่นี่แน่นอน ความมหัศจรรย์ของหินสีรุ้งที่ธรรมชาติบรรจงแต่งแต้มอย่างประณีตแม้ว่ามนุษย์เนี่ยจะ modify เจาะรูตรงกลางเพื่อสร้างน้ำพุก็ตามฮะ ใครอยากจะชมแบบชัดๆเชิญฮะที่รัฐเนวาดา อันดับที่ 9 ทะเลสาบฮิลเลอร์ ว่ากันว่าโลกจะกลายเป็นสีชมพูขึ้นมาทันที หากความรักก่อตัวขึ้น ทะเลสาบฮิลเลอร์ในประเทศออสเตรเลียก็คงเช่นกัน คงกำลังมีความรักเพราะมันเป็นสีชมพูแบ๊วสักขนาดนี้ อันที่จริงเนี่ยเกิดจากพืชน้ำชนิดหนึ่งที่สร้างสีสันแปลกใหม่ รวมไปถึงความเค็มที่น้ำปลาเนี่ยยังเรียกพี่ อันดับที่ 8 หน้าผาชอล์กสุดยอดประติมากรรมที่ลอยเด่นเป็นสง่าอยู่เหนือมวลเมฆหมอกราวกับว่ากำลังชมวิวอยู่ในวิมานแห่งหมู่เมฆบิชชี่เฮดคือชื่อของสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังแห่งนี้ที่ตั้งอยู่ในประเทศอังกฤษเป็นที่โปรดปรานของนักกดชัตเตอร์เป็นอย่างมากเลยทีเดียว อันดับที่ 7 แม่น้ำห้าสีคำว่าชักแม่น้ำทั้ง 4 ปิ้งวังยมน่านคงใช้ไม่ได้ที่โคลัมเบียแน่นอน เพราะที่นี่มีแม่น้ำทั้ง 5 เอ้ย แม่น้ำห้าสีเฉยๆ มันรวมกันอยู่ในสายน้ำเดียว ชื่อของมันก็คือ Liquid Rainbow มีสีแดง เขียวน้ำเงิน เหลืองและดำ เกิดจากพืชสายพันธุ์หนึ่งที่มีเอกลักษณ์เฉพาะและเติบโตใต้แม่น้ำสายนี้นั่นเอง อันดับที่ 6 ปามุคคาเล่ แอดมินไม่แน่ใจฮะ จะให้คำนิยามสิ่งนี้ว่าอะไร เพราะมันไม่ใช่น้ำตกแต่เป็นชั้นหินที่ลดหลั่นเป็นชั้นอย่างสวยงาม มีชื่อว่าปามุคคาเล่ตั้งอยู่ในประเทศตุรกี ชาวพื้นเมืองเนี่ยเชื่อว่าน้ำจากที่นี่เนี่ยจะมีคุณสมบัติเสมือนยาวิเศษรักษาโรคได้108,009 ประการเลยทีเดียวฮะ อันดับที่ 5 เกาะแฟโรอ่านและออกเสียงให้ดีๆฮะ เพราะนี่มันเกาะแฟโร ไม่ใช่ฟาโร อันนั้นมันอยู่ในอียิปต์นะ แต่ดินแดนมหัศจรรย์ราวกับสถานที่นอกโลกแห่งนี้ ตั้งอยู่ที่เดนมาร์ก ทั้งทะเลสาบและภูเขาไฟที่ตั้งตระหง่านทำให้ใครหลายคนเนี่ยจินตนาการไปถึงดาวแอชการ์ดของเทพเจ้าค้อนทอกันเลยทีเดียว อันดับที่ 4 Reflection Canyon ยูทาห์สหรัฐอเมริกา เมืองที่น้อยคนนักจะรู้ว่ามีสิ่งมหัศจรรย์ซ่อนเร้นอยู่ มันก็คือ Reflection Canyon ลักษณะคล้ายอัญมณี สะท้อนสีสันฉูดฉาดอยู่ภายใต้ผืนน้ำคล้ายกับสถานที่บนดาวอันไกลโพ้น สถานที่แห่งนี้ไม่มีถนน หากใครอยากจะชมต้องนั่งเรือ หรือไม่ก็ต้องมีเฮลิคอปเตอร์ ก็สรุปว่าน่าจะต้องมีตังค์พอสมควรนะฮะ อันดับที่ 3 Three River แปลเป็นไทยก็คือ 3 แม่น้ำ ไม่ใช่ Tree แบบนั้น Three River อีกหนึ่งในความมหัศจรรย์ในประเทศไอซ์แลนด์ ประเทศที่ขึ้นชื่อถึงความสวยงามทางธรรมชาติ Three River เป็นดินเหนียวที่มีความหนาที่ค่อยๆละลายลงสู่ทะเล จนกลายเป็นภาพคล้ายๆกับต้นไม้อย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละฮะ อันดับที่ 2 ถ้ำน้ำแข็ง คุณเคยเห็นถ้ำน้ำแข็งทั่วไปแล้วใช่ไหม เราอยากให้คุณลบภาพจำเดิมๆทิ้งไป แล้วลองมายลโฉมถ้ำน้ำแข็งที่อยู่ใกล้ภูเขาไฟมูนอฟกี้ในประเทศรัสเซีย เมื่อความเย็นเฉียบของน้ำแข็งปะทะเข้ากับความอุ่นจากภูเขาจึงเป็นที่มาแห่งถ้ำมาสจรอหันการันยอ แห่งนี้มหัศจรรย์นั่นแหละฮะ แล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 กับน้ำตกมอริเซียสทฤษฎีของน้ำตกสวยคือยิ่งมากชั้นเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้น้ำตกเนี่ยดูงดงามมากขึ้นเท่านั้น แต่ไม่ใช่กับน้ำตกมอริเซียสน้ำตกที่นี่เนี่ยมีเพียงแค่ชั้นเดียว แต่งดงามราวกับจิตรกรได้บรรจงวาดทิ้งไว้ กระแสน้ำที่ไหลลงสู่เบื้องล่าง สร้างภาพลวงตายิ่งกว่ารักลวงๆจากเธอเสียอีกโลกใบสีฟ้าเนี่ยยังมีความลับและสิ่งตระการตารอให้คนค้นพบอยู่อีกมากมายฮะนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเราเรียนรู้เกี่ยวกับโลกเนี่ยไปยังไม่ถึง 10% แต่ทว่าที่พอจะทราบก็คือมนุษย์เราเนี่ยนะฮะทำร้ายโลกไปมากกว่าที่เราคิดฮะทั้งทางตรงและทางอ้อมหากวันนี้เรายังไม่ตระหนักถึงปัญหาผมเชื่อว่าอีกไม่นานโลกที่แสนสวยใบนี้จะเสื่อมโทรมไม่ต่างจากดาวแดงดวงอื่นหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรื่องเล่า108ของเรากันด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าฮะคลิปสนุกๆรออยู่อีกเพียบเลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีฮะบ๊ายบาย